สวัสดีครับ DIY BY Kru ZAT ครับ วันนี้จะมานำเสนอระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติครับ ใช้ timer สิบสอง โวลต์ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ไปควบคุมบอลวาล์วไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ ตัวนี้หน้าตาประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการทำงานจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนจะไปดูระบบนั้นขอเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านั้นผมใช้บอลวาล์วใช้ timer แบบเนี้ยราคา สามถึงสี่ร้อย นะครับ ในอินเทอร์เน็ตลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับ แต่ผมใช้ที่บ้านนะครับ ใช้ที่บ้าน ซึ่งมีแรงดันน้ำค่อนข้างจะดีนะครับ แต่พอไปใช้ที่สวนก็เป็นลักษณะของถังตั้งบนพื้นดินธรรมดา แล้วก็เปิดน้ำจากก้นถังเนี่ย มันผ่าน timer ตัวนี้ได้ แต่ว่าผ่านได้นิดเดียวครับ ไหลเบามากนะครับ เหมือนต้องมีแรงดันสูง เขาจึงจะผ่าน timer ตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าลักษณะการทำงานเขาจะเป็นลิ้นปิดเปิดแบบ solenoid ไฟฟ้านะครับ แต่บอลวาล์วตัวที่ผมไปใช้ที่สวนเนี่ย มันจะเป็นมอเตอร์ไปหมุนเปิดวาล์วเหมือนกับเราปิดเปิดบอลวาล์วทั่วไปเลย เพียงแต่ใช้มอเตอร์ควบคุมนะครับ แล้วเราก็สั่งงานมอเตอร์นั้นด้วย timer อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็พิเศษก็คือผนวกกับแผงโซลาร์เซลล์เดิมที่มีอยู่ solar charger เดิมนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เดิม ผนวกกันเป็นระบบที่สวน เดี๋ยวไปดูกันครับผม bye
ครับทีนี้มาดูการต่ออุปกรณ์ในระบบที่ผมทำในงานนี้นะครับ อุปกรณ์หลักเลยก็จะมี timer ครับ แล้วก็บอลวาล์วไฟฟ้า timer ก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมการจ่ายไฟให้กับบอลวาล์วไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าไม่มีการจ่ายไฟเนี่ย วาล์วไฟฟ้าตัวนี้จะปิดไม่ให้น้ำไหลผ่านนะครับ แต่ถ้าจ่ายไฟเข้าไปเมื่อไหร่ปุ๊บเขาก็จะหมุนเปิดนะครับ ซึ่งหน้าที่นี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักของเจ้า timer สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ต้องมีแหล่งจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ก็คือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ ตัวนี้ผมก็ใช้แบต สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์ที่มีอยู่ที่บ้าน ตัวนี้ timer ตัวนี้ซื้อมาในราคาน่าจะรวมส่งประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนเจ้าบอลวาล์วไฟฟ้าตัวนี้จะแพงหน่อยก็คืออยู่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ รวมส่งสั่งจากทางออนไลน์มานะครับ ทีนี้การต่อนะครับ เราก็ต่อขั้วบวกเข้าไปที่ timer ฝั่งขาเข้า timer จะมีฝั่งขาเข้ากับขาออกนะครับ ฝั่งขาเข้าก็คือไฟที่ไปเลี้ยงระบบเลี้ยง timer ไว้ แล้วก็ขาออกก็คือพอถึงเวลาที่เราตั้งไว้ใน timer เนี่ยเขาจะปล่อยไฟมาที่ชุดขาออกชุดนี้บวกลบฝั่งนี้นะครับ ก็ไปดูในคู่มือของรุ่นที่เราซื้อมาว่าบวกลบขาออกอยู่ตรงไหน บวกลบขาเข้าอยู่ตรงไหน แล้วก็ต่อแหล่งไฟเข้าไปตามปกติครับ ถ้าเป็นตามรูปเนี่ยหมายความว่าระบบพร้อมทำงานแล้ว ทีนี้อยู่ที่ timer จะปล่อย ไฟไปที่ขาออกตอนไหนนะครับ อันนี้ คือวงจรพื้นฐานที่จะต้องต่อแต่ทีนี้นะครับในกรณีที่ผมต่อที่สวนเนี่ย พอดีผมมีแผงโซลาร์เซลล์ห้าสิบวัตต์เหลืออยู่นะครับ ที่บ้านแล้วก็ มี solar charge control เหลืออยู่ก็เลยเอามาร่วมกับแบตเตอรี่เก่าเพื่อที่จะ ชาร์จไปด้วยในระหว่างที่เราไม่อยู่นะครับแต่ถ้าว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยไฟที่ไปเลี้ยงเจ้าบอลวาล์วในชั่วขณะเปิดทีละสี่นาทีห้านาทีเนี่ยมันไม่ได้เปลืองมากครับแบตลูกนึงก็อยู่ได้หลายอาทิตย์ แต่ผมเอาอุปกรณ์เก่าที่มีมาเสริมให้มันสมบูรณ์นะครับดีกว่ามันทิ้งอยู่เฉยๆก็เลยกลายเป็นระบบชาร์จไปด้วยนะครับ ชาร์จแบตตัวนี้ไปด้วย แล้วก็ใช้แบตตัวนี้ในการปิดเปิดบอลวาล์วไปด้วยนะครับการต่อก็ต่อแบบธรรมดาง่ายๆเลยครับก็คือ จากแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับผมก็จะผ่านฟิวส์สักตัวหนึ่งก่อนเผื่อมันมีปัญหาหรือไฟลัดวงจรขึ้นมามันก็จะได้ตัดนะครับเพื่อความปลอดภัย ต่อเข้าไปที่ solar charge control นะครับลบก็ต่อเข้าไปที่ solar charge control ไว้จากนั้นก็ จริงๆแล้วตรงเนี้ยถ้าเราปิดเปิดซ่อมระบบบ่อยๆเนี่ยใส่สวิตช์คั่นอีกตัวหนึ่งก็จะดีนะครับแต่นี่ผมต่อไว้เลยต่อทิ้งไว้เลยนะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ก็ บวกก็เข้าฝั่งบวกของโซลาร์เซลล์ใน solar charge control นะครับลบก็เข้าลบเหมือนกัน ฝั่งขาออกก็เป็นรูปหลอดไฟนะครับที่อยู่บน solar charge control นะครับก็เอาไปเลี้ยงที่ timer นะครับเอาไปเลี้ยงไว้ที่ timer ตรงนี้ก็เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตั้งค่าในตัว solar charge control ให้เป็นปล่อยไฟตลอดเวลานะครับ จากนั้นจาก solar charge control เข้ามาที่ timer สิบสอง โวลต์แล้วก็ก็เป็นเรื่องของการนำไปใช้แล้วนะครับขาออกของ timer ก็เอาไปต่อเข้าที่บอลวาล์วไฟฟ้าที่เราใช้งานนะครับ ที่ผมใช้งานรุ่นที่ผมใช้งานสายสีฟ้าจะเป็นขั้วบวก สีเหลืองจะเป็นขั้วลบนะครับที่ซื้อมา ทีนี้เราก็ตั้งเวลาแล้วว่าจะให้เขาทำงานตอนกี่โมงทำงานถึงกี่โมงครั้งละกี่นาทีประมาณนั้น นะครับ เมื่อกระแสไฟไหลไปที่ บอลวาล์วไฟฟ้าแล้วเขาก็จะ เปิดวาล์วทำงานน้ำก็จะไหลผ่าน อันนี้ไม่จำเป็นต้องมีทิศทางนะครับไหลจากทางไหนไปทางไหนก็ได้เหมือนบอลวาล์วพลาสติกที่เราใช้ทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะควบคุมโดยมอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ด้านบนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบ คร่าวๆที่ผมต่อไปใช้ที่สวนนะครับ
ครับนี่นะครับจุดติดตั้งชุด รดน้ำอัตโนมัตินะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของโซลาร์เซลล์แล้วก็ แบตเตอรี่แล้วก็เครื่องตั้งเวลานะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นบอลวาล์วนะครับ แต่ว่า โซลาร์เซลล์เนี่ยแผงมันควรจะติดตรงที่ น่าจะสูงกว่านี้แล้วก็รับแดดได้ดีกว่านี้นะครับแต่ที่สวนผม ทำมาจากบ้านเอาง่ายๆก่อนนะครับเอาเหล็กที่มี ก็เลยได้ประมาณนี้นะครับเขาจะได้แดดช่วงบ่ายๆอยู่นะครับแล้วก็ แบตที่ใช้กับแดดที่ได้วันมันมันน่าจะเพียงพอนะครับก็เลยไม่ซีเรียสตรง ตำแหน่งเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาดูส่วนของ บอลวาล์วไฟฟ้าครับ การทำงานของเขานะครับ อ่าเขาก็จะเหมือนกับ เราใช้มือบิดเลยนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะต่อไฟเข้าไปนะครับขั้วลบ ของเขาเป็นสีเหลืองนะครับ ขั้วบวกของเขาเป็นสีฟ้า พอต่อปุ๊บนะครับ สังเกต ตัวบอลวาล์วก็จะถูกหมุนเปิดนะครับ พอเราตัดไฟนะครับบอลวาล์วข้างในก็จะถูกปิด อันนี้ผมตัดไฟออกแล้วนะครับขั้วบวก เขาก็จะปิด นะครับ การทำงานก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาติดตั้งกันครับผม อันนี้ผมลองตั้งเวลาไว้ที่บ่ายโมงยี่สิบห้าให้เขาทำงานนะครับ มาดูกันว่าไอ้เจ้ากล่อง control ที่ผม ติดตั้งไปแล้วนี้จะสามารถควบคุม บอลวาล์วไฟฟ้า ได้หรือไม่นะครับ ก็รออีกนะครับอ่ามาแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ การทำงานของเขานะครับ ผมตั้งให้เขาทำงานหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ครับ ตอนนี้ใกล้จะครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับ มาดูว่า เมื่อครบเวลาที่เราตั้งไว้เขาจะปิดวาล์วน้ำให้เราอัตโนมัติหรือเปล่านะครับ นะครับ นี้ก็ทดลองระบบนะครับ ปล่อยน้ำแล้วนะครับ ก็ น้ำก็ไหลนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่เราจะตั้งเวลานะครับว่า เราจะให้ เขาลด รอบนึงประมาณกี่นาทีนะครับ วันนี้ผมตั้งไว้ สิบต้นนะครับสิบต้น